สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูครับผม กิจกรรม Lunar New Year Campaign นะผมว่าจะแจกอะไรมั่งนะผมโอเคนะ อันนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันแล้วกัน แต่ก็จะมาคร่าวๆประมาณนี้นะผมนะ Lunar New Year Campaign ที่มาให้เราเห็นก็คือที่มาแล้วก็คือ myclub coins Sale นะผมก็คืออ่าลดราคาทองในร้านค้านั่นเองนะครับผม โอเคนะแต่นี้ก็คือเพิ่มเติมนะ ก็จะมี Login Campaign รอบหนึ่งรอบแรกนะผมก็จะแจกทั้งหมด เจ็ด วันนะฮะรวมทั้งสิ้นทั้งหมด เจ็ด วันเนี่ย หนึ่งพัน eFootball Point นะผม แล้วก็จะมี Lunar New Year Login Campaign รอบ สอง อันนี้ก็จะแจก หกร้อย myclub coins นะโดยจะแบ่งเป็น สอง ช่วงครับผมก็คือวันที่แปด สามร้อย แล้วก็วันที่ สิบห้าอีก สามร้อย นะผม ก็จะเป็น หกร้อย myclub coins นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอ่า Lunar New Year Retweet Campaign นะผม เป็นการ Retweet นะผม Twitter นะ กด Retweet ถ้าครบ หมื่น Retweet เนี่ยก็จะได้อ่าหนึ่งร้อย กับ หนึ่งพัน eFootball Point นะผมนะฮะหนึ่งร้อย ทองกับ หนึ่งพัน eFootball Point ถ้าครบ สองหมื่น เนี่ยก็จะได้อีก หนึ่งร้อย myclub coins แล้วก็ หนึ่งพัน eFootball Point นะผม รวมทั้งหมดทั้งสิ้นของอ่า Lunar New Year Campaign เนี่ยก็จะเป็น แปดร้อย ทอง แล้วก็ สามพัน eFootball Point เลยค่อนข้างเยอะนะผม อันนี้ไม่รวม Matchday นะฮะ อันนี้รางวัลนี้ไม่รวมกับ Matchday มัน Matchday ก็ต้องหักนะนะผม Matchday ก็ต่างหากนะ อันนี้เป็นแค่ Lunar New Year Campaign เท่านั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมถือว่าแจกเยอะแจกเยอะนะผมโอเคนะผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.